ดิฉัน นางสาวศิริกุลจงศิริ นิสิตชั้นปีที่ สี่ เอกนาฏศิลป์สากล ขอนำเสนอนาฏศิลป์นิพนธ์ชุด พระบารมีองค์ภูมิพล ผู้สร้างสรรค์ผลงานได้รับแรงบันดาลใจมาจากความรู้สึกของคนไทยทุกคนที่มีต่อสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสเสด็จขึ้นครองราชย์ครบ หกสิบสี่ ปี โดยผ่านการสร้างสรรค์ผลงานในรูปแบบนาฏศิลป์ไทยร่วมสมัย ขอเชิญรับชมค่ะ
ในโลกนี้คงมีพระองค์เพียงองค์เดียว และก็คงไม่มีพระราชาองค์ใด ที่ทุ่มเทเหนื่อยล้าทำเพื่อพวกเรามากมาย โชคดีที่เราได้เกิดเป็นคนไทย ครองแล้วทรงครองแผ่นดิน ครองหัวใจไทยทั้งแผ่นดิน
ชาติทรงเป็นศูนย์รวมใจไทยทุกดวง เราพ้องคนไทยจึงมารวมกันเปล่งเสียงจากใจถวายพระพร ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน จะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม ทรงพระเจริญ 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 ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน